สวัสดีค่ะ กามินเคลียร์ปมแน็กชาลี ย้ำรักจริงใจ ปัดรับค่าจ้าง สามสิบ ล้านทำคู้บอนล้มละลาย ชาวเน็ตเผยแพร่ Discord กามินเคลียร์ปมเลิกแน็กชาลี ย้ำรักจริงใจ มาอยู่ไทยไม่ใช่เพราะเงิน ปัดรับค่าจ้าง สามสิบ ล้านบาท ทำคู้บอนล้มละลาย แจ้งไม่รับเงินก้อน ห้าแสน แต่ทิ้งไว้ที่คู้บอนเพื่อให้บริษัทก้าวหน้ามากขึ้น เรียกว่าจบทั้งที่ยังรักกันสำหรับแน็กชาลีกับหวานใจจีกามิน สาวเกาหลี โดยเมื่อคืนแน็กชาลีออกมาไลฟ์สดขอโทษกามิน โดยยอมรับว่าเลิกทั้งที่ยังรักและขอโทษที่ดูแลกามินไม่ดี ล่าสุดชาวเน็ตนำ Discord ของกามิน แพลตฟอร์มหนึ่งในการแชทมาเผยแพร่ในโลกออนไลน์ ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นที่มาที่ทำให้แน็กชาลีออกมาไลฟ์ชี้แจงเมื่อคืนหรือไม่ โดย Discord แรกที่ชาวเน็ตอ้างว่าเป็นของกามินระบุว่า รู้สึกขอบคุณความรักที่ทุกคนมอบให้ พยายามปรับตัวเต็มที่ที่จะให้กับคนไทย ซึ่งตนมาอยู่ไทยคนเดียวโดยไม่มีเพื่อนหรือครอบครัวอยู่ที่ไทย กามินบอกด้วยว่าได้เผชิญเหตุการณ์แบบนี้เป็นครั้งที่สองแล้ว ครั้งแรกได้รับความเจ็บปวดมาก แต่ไม่ได้ออกมาตอบโต้ แต่กลับปลอบตัวเองว่าไม่มีปัญหาอะไร ทั้งที่ในใจมีแต่บาดแผลมากมาย และเมื่อกลับมาอีกครั้ง ก็ยิ่งพยายามทำอย่างเต็มที่ให้มากยิ่งขึ้น ถึงจะมามีงานส่วนตัวทั้งในเกาหลีและในไทย แต่ก็ไม่ได้รับ เพราะ เพราะภักดีกับที่เดียวคูบอนบ้านแน็กชาลี ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเริ่มมีงานน้อยลง และเดือนสิงหาคมก็ยิ่งน้อยลงไปอีก และได้พูดกับคนที่เป็นห่วงในไทยว่า ฉันไม่เป็นไร เหตุผลที่ฉันอยู่ที่นี่ตอนนี้ก็เพราะความรักเท่านั้น เพราะคนคนเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นฉันรอได้เสมอ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยอมรับว่ามีเรื่องเกิดขึ้นทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากการที่เลิกกัน คิดอยู่แล้วว่ามีความเสี่ยงที่จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ แต่กลับถูกวิจารณ์ด้วยเหตุผลอื่นแทน ก็ไม่รู้เหตุของการถูกวิพากษ์วิจารณ์มาจากไหน แต่ตนเป็นแรงงานต่างชาติที่ไม่ได้ทำอะไรผิด คิดว่าสถานการณ์แบบนี้เหมือนการฆ่ากัน เพราะหลายๆเรื่องที่พูดถึงไม่มีเรื่องไหนเป็นเรื่องจริงเลยแม้แต่เรื่องเดียว ทุกเรื่องเป็นเรื่องเท็จที่ไม่เคยคิดจะทำ แต่ถูกมองว่าเป็นคนแบบนั้นไปแล้ว ที่ผ่านมาทำเต็มที่สุดความสามารถเพื่อไม่ให้เสียใจในภายหลัง ไม่รู้ว่าใครพยายามโยนความผิดร้ายแรงนี้ให้ โดยการแพร่ข่าวที่ไม่เป็นความจริงต่อชาวต่างชาติที่มาไทย ซึ่งไม่ได้ทั้งภาษาและไม่มีคนรู้จักอยู่เลย โพสต์ Discord ยังระบุด้วยว่ากามินมาทำงานได้รับแค่เงินเดือนของงานที่ทำ ไม่เคยขอเงินจากใครและไม่เคยขโมยของใคร พอไลฟ์ขายของเสร็จผู้จัดการก็มักให้ของสำหรับในการทดลองใช้ ก็รับแค่ของที่คนให้ ถ้ามีของที่อยากใช้ก็จะขออนุญาตก่อนเสมอ ทุกเดือนบริษัทจะหัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเงินเดือนเป็นค่าใช้จ่ายค่าแต่งหน้า ล่าม อาหาร ค่าโรงแรม ค่าตั๋วเครื่องบินและอื่นๆ แต่กามินก็ยังออกค่าใช้จ่ายทุกอย่างของตัวเอง ทั้งค่าอาหารและค่าตั๋วเครื่องบินเองแยกต่างหาก ไม่ได้ใช้เงินของคนอื่น การย้ายออกจากโรงแรม มาอยู่ที่คูบอนตั้งแต่เดือนมิถุนายนช่วยประหยัดไปได้มาก แต่เรื่องเดียวที่กามินไม่ได้ประหยัดคือเรื่องอาหาร โดยมักสั่งอาหารให้ทีมงานอยู่บ่อยครั้ง โดยใช้เงินที่หามาได้เอง สำหรับคนที่เข้าใจผิดว่ากามินไปไทยเพราะเงิน และที่แห่งนั้นวงเล็บคูบอนล้มละลายเพราะกามินนั้นกามินแจ้งว่ากามินทำงานและได้ค่าตอบแทนจากการทำงาน มีคนบอกว่าได้เงิน สามสิบ ล้านบาท วงเล็บในโพสต์เขียน สามพัน บาท ต่อมามีการแก้ไขเป็น สามสิบ ล้านบาท แต่เรื่องนี้ไม่จริงตรวจสอบได้จากประวัติการโอนเงินเข้าออก ข่าวลือทุกอย่างเป็นเรื่องโกหกทั้งหมด คนไทยเชื่อข่าวลือพวกนี้และตนได้รับข้อความที่ว่าร้ายอยู่ทุกวัน หาว่าเป็นนักต้มตุ๋น ขอพูดอีกครั้งว่า ถ้าข่าวลือเป็นเรื่องจริง จะเข้าคุกด้วยตัวเองเลย ซึ่งข้อหาเหล่านั้นเหมือนก่ออาชญากรรม ย้ำว่าไม่ได้รับงานที่ติดต่อมาส่วนตัว ทำแค่งานที่ทำร่วมกัน การทำงานกับที่นั่นวงเล็บคูบอน ให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก ไม่เคยทรยศไม่เคยเซ็นสัญญาอื่นด้วย กลับกัน ตนไม่เซ็นสัญญากับเอเย่นที่เกาหลี ก็เพื่อจะอยู่ที่คูบอนได้ และที่บอกว่าใช้คนเจ็ดคนและล่ามสองคน ซึ่งเป็นการใช้เงินอย่างสิ้นเปลืองนั้นอยากรู้ว่าข่าวที่ออกมาจากไหน ชี้แจงว่าบริษัทได้จ้างล่ามมาก่อนแล้ว ตนไม่ได้เป็นคนจ้าง ตอนแรกที่ไปอยู่ที่คูบอนยังตกใจมากที่มีพนักงานเยอะอยู่ที่นั่น กามินบอกด้วยว่าไม่ใช่คนที่ออกมาตอบโต้ เพราะเรื่องไม่จริง แต่ถ้าไม่ออกมาเลยทุกคนก็อาจเชื่อ ก็เลยต้องออกมาชี้แจง และถ้ามีใครบางคนพยายามที่จะทำลาย ก็หวังว่าจะรับฟังสิ่งที่ชี้แจงนี้ด้วย ดังนั้นจะพูดแต่ความจริงต่อสาธารณชน ขอบคุณข้อมูลจากมติชนค่ะ